ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา หมดบังไว้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยเมื่อวานนะครับหายช่วงไปนิดนึงนะครับ ผมมีธุระเดินทาง นะครับนิดหน่อย แล้วก็วันนี้ก็กลับมารายงานตัวนะครับปฏิบัติหน้าที่ นี่วันที่สิบแปดแล้วนะครับคือ เป็นช่วงประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มนะครับของ ประเทศไทยนะครับวันที่สิบแปดเดือน กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ วันนี้มีเรื่อง น่าสนใจมากนะครับ เก็บรอเก้าเข้ากรุนะครับคสช.เก็บรอเก้าเข้ากรุ นะครับเป็นข่าวที่เพิ่งได้รับมาจากหลังไมค์นะครับมีพี่น้องส่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมเราไปดูข่าวกันแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองชวนนะชวนคิดชวนคุยนะครับพี่น้องก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับถ้าเกิดผมหัวข้อหรือว่าเนื้อหาสาระมันออกมาในเชิง นะครับชวนคิดชวนคุยยุ บางคนก็บอกยุให้รำตำให้รั่วทำให้บ้านเมืองแตกแยกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของ ความคิดเนี่ยสำหรับเมืองฝรั่งเนี่ยเขาถือว่ายิ่งทำให้มันแตกหน่อเนี่ยยิ่งดี ยิ่งทำให้มีการยุให้แตกความคิด ยิ่งดีนะครับ ไม่ใช่ยุให้ต่อยยุให้ตียุให้ฆ่ายุให้ฟัน แต่เป็นการยุให้คิดนะครับ เวลาผมสอนหนังสือเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องเกิดโดยเฉพาะคอร์สที่เป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ผมจะมีลักษณะ นะมีลักษณะว่า แต่ละสัปดาห์นั้นให้นักศึกษาไปอ่านนะครับอ่าน ตัว article หรือบทความเนี่ย อาจจะ สัปดาห์ละประมาณอย่างน้อยสามเรื่องนะครับอย่างน้อยสามเรื่อง พอไปอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะแบ่งนักศึกษาแต่ละสัปดาห์นะครับออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะกลุ่มเสนอความคิดนะครับ กลุ่ม starter ก็จะมีกลุ่มเนี้ยจะมีกลุ่มคนที่เอาบทความสามบทความนะหรือว่ามากกว่านั้นนะครับ มาสรุป มาสรุปเป็นประเด็นนะครับเป็นสรุปเนื้อหาว่าหนังสือทั้งสามอันเนี่ยพูดเรื่องอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ให้ตั้งคำถาม ตั้งคำถาม นะครับที่สำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะทำงานกับนักศึกษาก็ล่วงหน้านะครับแล้วก็เอาคำถามนั้นนะครับขึ้นมาแปะ แล้วเวลาเขา discuss หรือว่าอภิปรายกันนั้นก็ทำกันบน บนเน็ตนะครับผมก็เป็นคนเข้าไปดู คำถามไปแปะปุ๊บเนี่ยนักศึกษาที่เหลือทั้งหมดนะครับจะต้องทำหน้าที่เป็นคนเข้าไปตอบแล้วตัวคนตั้งคำถามเองก็ต้องตอบด้วยนะครับ ทีนี้มันจะมีกลุ่มที่สองที่ผมตั้งขึ้นมา กลุ่มที่สองเขาเรียกว่า provocateur นะครับ provocateur นี่ไอตัวยุให้ยำตำให้รั่ว <laughs> หรือตัวที่ ตั้งคำถามเพื่อแย้งตั้งคำถามเพื่อแตกหน่อออกไปตั้งคำถามเพื่อชวนให้คนคิด ดึงประเด็นใหม่ที่มันเกี่ยวข้องดึงประเด็นแห่งความขัดแย้งเข้ามาพูดคุยมาตั้งมาล่อพวกนี้จะทำตัวเป็น provocateur นะครับหรือว่าตัวล่อตัวยุให้รำตำให้คิดนะครับแบบตัวที่สอง แล้วก็ จะมีนักศึกษากลุ่มที่สามนะครับได้รับ assign บทบาทเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสรุป หลังจากท้ายสัปดาห์ปุ๊บพูดคุยกันมาเนี่ยนะครับ วันสมมุติว่าเราเริ่มต้นวันอาทิตย์นะครับ ก็แปลว่าวันเสาร์จะต้องวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยต้องทำการสรุปเสร็จแล้ววันเสาร์เนี่ยก็เอาไปแปะ นะครับแล้วทุกคนก็จะได้สรุปบทเรียนได้อ่านทั้งหมด นะฮะ เพราะฉะนั้น บทเรียนแล้วแต่ละบทเรียนบางทีผมก็ให้นักนักศึกษาเนี่ยนะครับ เขียนไปด้วยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่มีคนสตาร์ทเรื่อง หรือมีคนเป็น provocateur นะครับยุให้รำตำให้คิดแล้วก็ พูดคุยถกเถียงกันในกลุ่มทั้งชั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมีบทสรุปเนี่ย ตัวเองแต่ละคนนั้นได้อะไรจากการเรียนรู้ตรงนั้น นะครับ พี่น้องคงจะคิดว่าไอ้นี่มันทำไมมันทำงานของมันอย่างเงี้ยนะครับแล้วยุคนว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเจ้าเนี่ยเอามาเหลือเกินนะ นะครับ ก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่เราคิดกันน้อยที่สุด สิ่งที่เรา เขาเรียกไม่เฉลียว สิ่งที่มันเป็นปมปัญหาสิ่งที่มีความสำคัญ นะครับมันเกี่ยวกับประเด็นที่ผมเลือก นะก็เหมือนกับจะสอนหนังสือจะเอาหนังสือมาให้คนอ่านเนี่ยก็ต้องเลือกหนังสือที่มีความสำคัญมีความจำเป็น ดูแล้วว่าในแวดวงวิชาการที่เรากำลังสอนนั้นเนื้อหาวิชาที่เราสอนนั้น เรื่องเหล่านี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจว่าที่ผมทำงานมาทั้งหมดเนี่ย นะครับไม่ใช่ไม่มีที่มาที่ไปไม่ใช่ไม่มีหลักมีเกณฑ์ นะครับไม่ใช่เพราะคนจ้างมาทำแต่เป็นเพราะโดยวิชาชีพของผมนั้นนะครับเป็นวิชาชีพที่สอนให้คนคิดยั่วให้คนคิดต่าง ยั่วให้คนคิดแย้งยั่วให้คนคิดแบบกบฏ นะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเกิดจากการเปลี่ยนความคิดนะครับ ให้ นะให้มันมีมุมมองที่แตกต่างให้มันแย้งตัวเองให้มันแย้งคนอื่นแล้วไปหาคำตอบด้วยตัวเองสรุปด้วยตัวเอง นะครับนี่คือฐานะของการเป็นนักวิชาการที่ผมว่าถึงแม้ว่าสไตล์การนำเสนอบางอย่างผมไม่ใช่นักวิชาการตรงๆหรอก เพราะผมใช้ลักษณะผมเป็นนักเคลื่อนไหว ไม่อยากจะบอกว่าเป็นนักปฏิวัติแต่ว่ายุให้ปฏิวัตินะครับ ปฏิวัติไม่ใช่ทหารออกมาปฏิวัตินะครับแต่ว่าเป็นการปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าโดยที่เรียกว่าฟื้นกันเลยล้มช้างกันเลยนะครับมดแดงล้มช้างนั่นคือแนวทางที่ผมเชื่อนะครับแล้วก็ทำเพียงแต่ผมไม่ใช้อาวุธนะครับเหมือนเชเกวาร่า นะครับไม่ไม่ถนัดทางนั้นแล้วชาตินี้ก็คิดว่านะครับจะเล่นในแนวทางที่ใช้อาวุธทางสติปัญญาความจริงนะครับ ความรู้นะ ก็ นะครับกลับไปสู่ประเด็นข่าวเลยก็แล้วกันนะพี่น้องนะ นี่จะยุให้รำตำให้รั่วนะครับประเด็นข่าวบอกว่าคสช.นะครับ จะจับรอเก้าเข้ากรุนะครับ <laughs> อ้าวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ <laughs> เสียงขลุ่ยนะครับ กับธรณีกันแสงนะครับ ก็โอ้ยไม่ได้จับขลุ่ยนานแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้จริงๆเนี่ยคำว่าธรณีกันแสงที่จริงผมไม่เคยฟังเนื้อร้องเลยนะไม่ได้ไม่ได้เห็นเนื้อร้องเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเพลงที่เรานะครับไม่อยากจะได้ยินกันเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเป็นเพลงแห่งความเศร้านะครับบางทีก็งานศพบ้างนะครับหรืออะไรบ้าง นะครับสำหรับประเทศไทยวันนี้เนี่ยถ้าแหมคำใช้คำว่าธรณีกันแสงเนี่ยเป็นเรื่อง เรื่องน่าคิดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมืดมิดเหลือเกินครับมันเหมือนกับว่าประชาธิปไตยอำนาจของประชาชนนั้นนะครับกำลังถูกกดขี่เหยียบย่ำอย่างเต็มที่ นะครับและเรื่องน่าเศร้าคือว่าประชาชนบางส่วนไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว นะครับเป็นเหมือนทฤษฎีต้มกบที่ผมได้พูดถึงนะคราวที่แล้ว นะครับเนี่ยพูดวันที่รัฐประหารพอดี นะครับคือคนจะไม่รู้กบตัวที่ถูกต้มเนี่ยนะฮะ ถ้าต้มแบบจับโยนไปในหม้อน้ำอุ่นเลยเนี่ยมันพอโยนโยนลงไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเร่งนะกระโดดกระโจนหนีขึ้นมาทัน แต่ถ้าน้ำค่อยๆอุ่นทีละนิดทีละนิดแล้วก็ให้มันร้อนไปเลยเนี่ยไม่ทันรู้ตัว แล้ววันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นน่ากลัวมากนะครับพี่น้อง ธรณีกันแสงอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือ นะครับการที่ประชาธิปไตยอำนาจของประชาชนนิติบัญญัติบริหารตุลาการนั้นถูกยึดไปหมดครับ ประยุทธ์ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าในทุกทางนะครับนิติบัญญัติกำลังจะรวบตั้ง นะครับสนชนะครับบริหารนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเอาตัวเองคนของตัวเองเนี่ยทหารซึ่งมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยนะครับบางบางคนชั้นล่างลงไปก็อดอยากปากแห้งมานานวันนี้ได้โอกาสเข้าไปที่ไหนองค์กรไหนเนี่ยนะครับกินได้มันต้องกินครับ ไม่ใช่ไปเพราะมันมีฝีมืออะไรฮะแบ่งขั้วผลประโยชน์กันไปเพื่อจะไปคุมแต่มันไปไปคุมอย่างเดียวเรามันเห็นผลประโยชน์มันต้องเอา นะครับต้องดูไว้ก่อนไอ้ที่ไปคุมมันมีผลประโยชน์อะไรตรงไหนนะครับน่าเกลียดน่ารังเกียจมากๆครับวันนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อำนาจตุลาการนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงวันนี้สั่งหัวสั่งก้อยได้เลยนะครับจะเอาอะไร ให้นายกปูออกไปนอกประเทศนะคสช.สั่งนะครับศาลไม่เกี่ยวนะครับปปช.ไม่เกี่ยวว่างั้นแต่ปปช.เนี่ยนะครับก็บอกไว้เลยว่าผิดทุกคดี นะเกี่ยวข้องทุกส่วนเพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบเรื่องโครงการจำนำข้าว เอาเข้าไปนะครับ คือเราไม่ต้องอะไรมากก็คือว่าลูกไก่ในกำมือเขาอะลูกไก่ในกำมือนะครับ ปูนิ่มในอุ้งตีน ของเผด็จการ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถามว่าใครชนะระหว่างชินวัตรกับนะครับ กับเอาเป็นว่ากับ ทางฝั่งเผด็จการก็แล้วกันนะครับ ก็คงเห็นชัดว่าในเชิง รูปแบบของการต่อสู้นั้นนะชินวัตรแพ้ราบคาบ นะครับโดนเขาต้อนสุดๆแต่ว่ายังไม่จบนะครับยังไม่จบถ้าชินวัตรคิดจะสู้นะครับ ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่แล้วในแง่เชิงการเมืองนะชินวัตรนะครับ อาจจะเสียการเมืองแต่ว่าขบวนประชาธิปไตยได้ประโยชน์ทางการเมืองอันนี้ก็คงไม่ต้องไปขยายความมาก นะครับ มันเป็นเผด็จการสุดๆอย่างนี้เพราะการเหยียบย่ำประชาชนเนี่ยยึดอำนาจนะครับ สามอำนาจไปทั้งหมดแล้วก็วันนี้นะทุกอนูของสังคมอยากจะทำอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอยากจะย้ายใครเนี่ยไอ้ที่กลัวนักกลัวหนาและหาว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นเผด็จการนะครับอยู่ในสภา เผด็จการเสียงข้างมากวันนี้มันเสียงข้างน้อยแล้วมันก็เป็นเผด็จการซะเองครับวันนี้เอาชอบใจไหมล่ะแล้วมันเป็นเผด็จการแบบสุดๆเลยนะครับไม่มีฝ่ายค้านค้านไม่ได้ฮะใครลุกมาค้านนี่มันเอาปืนยิงหัวมันตอนนี้ได้ข่าวว่าเริ่มจับแกนนำระดับกลางๆลงไปเนี่ยที่ไม่มีชื่อเนี่ยนะฮะ แต่เป็นแกนนำระดับท้องถิ่นเริ่มอุ้มหายครับ เนี่ยความเลวร้ายของคสชเนี่ย นะครับมันเป็นขนาดนั้นเลย แล้วพี่น้องหลายคนไม่รู้ตัว แล้ววันนี้เศรษฐกิจมันกำลังกำลังจะแย่ หาทางจะนะเพิ่มแวตนะครับ หาทางจะลดค่าใช้จ่ายเรื่องสาธารณสุขนะครับเพราะเงินคงคลังมันจะไม่ไหวแล้วมันจะไปไม่ได้แล้วประเทศอ่ะและพวกนี้มันมีปัญญาหาเงินที่ไหนนะครับการส่งออกก็แย่การท่องเที่ยวก็แย่ นะครับการค้าการขายกับต่างประเทศยิ่งไปกันใหญ่เลย นะครับเพราะว่าเขาเริ่มบอยคอตเขาไม่สั่งสินค้าไทยกุ้งเกิ้งอะไรต่างๆนะครับเห็นว่าทางยุโรปสเปนเขาเริ่มทบทวนว่าจะไม่สั่งจากไทยแล้วอะไรแล้ว มันยิ่งจะเลวร้ายหนักไปกว่านี้นะครับ แล้วฝีมือการบริหารประเทศก็ไม่มีองค์ความรู้ก็ไม่ได้ นะครับถ้าเดากันแบบนะ กล้าๆหน่อยเนี่ยนะก็คงจะมองว่าคสช.น่าจะไม่รอดแล้วถ้าไม่รอดนะครับบอกไว้เลยว่าประยุทธ์นั้นจะโดนสังเวย ถ้าทำบ้านเมืองเสียหายทุกอย่างมันเลวร้ายไปหมดข้าวยากหมากแพงบ้านเมืองเดินต่อไม่ได้เงินคงคลังไม่เหลือติดต่อกับต่างประเทศอะไรไม่ได้เนี่ย นะครับ เจ้าไทยเขาจะใช้วิธีการ นะจัดการ หรือแม้กระทั่งว่าถ้านะ ถ้า คุณตู่เนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จบริหารอำนาจได้อย่างดีคือเป็นเผด็จการสุดๆจนกระทั่งนะครับจัดการทุกอย่างให้มันอยู่นะ ในสภาพที่เอาตัวรอดต่อไปได้แล้วก็ทางจะใช้อำนาจเข้มข้นขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะครับนะ ถ้าสำเร็จนะฮะ ก็อาจจะต้องถูกหมายหัว นะครับ เพราะว่าสภาพของการใช้อำนาจของคนอย่างนายประยุทธ์เนี่ยดูให้ชัดเจนคนนี้เป็นเผด็จการโดยสันดาน นะครับคำพูดคำจาที่ใช้กับนักข่าว การสัมภาษณ์แล้วเราดูประวัติศาสตร์ประวัติของการแสดงความเห็นมาต่างๆเนี่ย เป็นเผด็จการเพื่อพระราชา เพื่อราชวงศ์จักรีโดยตรง นะครับรับงานมาอย่างเต็มที่แต่ถ้าทำพลาด นะครับหรือว่าถ้าทางจะกลางและมีอำนาจมากขึ้นเนี่ยเขาจะทำลายซะก่อน แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ความเป็นไปได้ว่าถ้าถึงที่สุดมาเนี่ย จะเป็นจะตายมาแล้ววันนี้ขี่หลังเสือแล้วเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชา อาจจะกลายเป็นคนล้มเจ้าซะเองนะครับ อาจจะกลายเป็นคนล้มเจ้าซะเองเพราะว่าถ้ายึดอำนาจแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเอาก็ฝ่ายแดงที่จะลุกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่พอใจ นะครับ ฝ่ายประชาชนทั่วไปก็เห็นความเดือดร้อนเห็นอะไรทุกอย่าง แล้วปัญหาทั้งหมดถามว่าประยุทธ์เป็นคนสร้างคนเดียวไหมมันไม่ใช่จริงมันเป็นปัญหาทั้งโครงสร้างทั้งระบอบ ประยุทธ์เริ่มใช้คำว่าปฏิวัตินะครับ ที่ยึดอำนาจมาไม่ใช่เพราะเป็นการปฏิรูปหรือว่ายึดอำนาจแค่นั้น นะครับไม่ใช่การรัฐประหารแต่ว่าเป็นการปฏิวัติประเทศ แยงๆยังไม่กล้าใช้ แต่ก็ยังใช้คำว่าปฏิรูปอยู่นะครับจะตั้งคณะปฏิรูปมีโรดแมพมีอะไรขึ้นมา แต่แรงบีบคั้นได้หลายด้านแล้วก็ถ้าเกิดคนลุกขึ้นมาต่อต้านเจ้ามากขึ้นซึ่งแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นในระยะอันใกล้นี้วันนี้กระแสเสียงบอกว่าไม่เอาเจ้าล้มเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนนี้ยัดเยียดให้คนนู้นคนนี้นะ ปฏิเสธกันยกใหญ่วันนี้เริ่มจะมีลักษณะว่าเฮ้ยเราต้องการสาธารณรัฐก็แปลว่าไม่มีกษัตริย์นะครับ เริ่มมีการพูดว่า เรื่องเจ้าเนี่ยนะไม่ต้องไปพูดแล้วว่าเอาไว้แบบอังกฤษหรือญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกันไม่ต้องเอาไว้มันเลย เป็นนะเป็นกระสือดูดเลือดประเทศมานานแล้วทำประโยชน์อะไรไม่มีคุณประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นจัดการเอาไปเลยนะครับทิ้งไปเลยอย่าเอาอย่าเหลืออย่าไว้อย่าเหลือซากเหลือตอ ยึดทรัพย์สินกษัตริย์ มาเป็นของประชาชนซะ ไหนๆก็บอกแล้วไงว่า สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ของกษัตริย์นี่เป็นของแผ่นดินนั่นแน่แยกกันออกมาไม่ใช่ทรัพย์ส่วนตัวถ้าเป็นทรัพย์แผ่นดินก็เอามาเป็นของประชาชนโดยสมบูรณ์ซะให้ประชาชนตัวแทนประชาชนเข้าไปบริหารมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใสที่ดินที่มีเกินนะโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะไปหมดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย นะครับ ก็คงจะต้องเอามาจัดการให้เป็น ส่วนที่เป็นผลประโยชน์ของทางการมีกำไรมีภาษีต่างๆเนี่ยเข้ารัฐนะครับ ซึ่งแนวทางอย่างนี้เนี่ย เป็นแนวทางปฏิวัติที่แท้จริง ถ้าบิ๊กตู่ตกกระไดพลอยโจรรู้ว่าเจ้าจะต้องกำจัดตัวเองเนี่ย นะครับ ตัวเองอาจจะทำพลาดทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรม นะครับย่ำย่ำแย่แล้วเนี่ย แล้วกลุ่มที่ขย่ำประยุทธ์เนี่ยก็จะมีหลายฝ่ายแต่ฝ่ายที่เขากลัวที่สุดนั้นก็จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายแดงก้าวหน้าฝ่ายที่พร้อมที่จะปฏิวัติ ประยุทธ์อาจจะเล่นบทบาทใหม่ซะเองนะครับ เล่นบทบาทใหม่ซะเองเพื่อไม่ให้มีทหารขึ้นมานะปฏิวัติซ้อนเรียกว่ารัฐประหารซ้อนเนี่ย ซึ่งมีความเป็นไปได้อีกถ้าประยุทธ์เลยก้าวเลยไปถึงจุดที่มันไม่ไหวเนี่ยนอกจากเจ้าจะส่งคนมาจัดการกับประยุทธ์โดยการปฏิวัติซ้อนแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดเกิดขบวนปฏิวัติที่มีนักทหารนักปฏิวัติทหารแตงโมตำรวจมะเขือเทศเนี่ย ลุกขึ้นมาพร้อมกับประชาชนที่หลั่งไหลเข้าไปเพื่อลุกขึ้นกรูกันขึ้นมาล้มอำนาจของประยุทธ์ เพราะฉะนั้นถ้าประยุทธ์จะสู้อย่างนั้นเนี่ยประยุทธ์ก็จำเป็นจะต้องนะครับยึดแนวทางปฏิวัติครับ ต้องเป็นแนวทางปฏิวัติงั้นก็แปลว่าดีไม่ดีอาจจะล้มเจ้าซะเอง วันนี้เนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับคสช.นะครับทำสิ่งต่างๆนี่จริงๆเป็นการล้มเจ้าทั้งนั้นเพราะทุกอย่างที่อ้างความจงรักภักดีแล้วก็จะไปยึดเงินสามสิบบาทรักษาทุกโรคผมก็โยงไปให้เห็นแล้วว่ามันก็เข้าทางของเจ้าประยุทธ์วันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้มีนะครับ ความรู้ความสามารถไม่ได้มีหูตาเป็นสับปะรดไม่ได้มีความคิดในระดับที่จะวางแผนและดำเนินการออกคำสั่งเป็นรายวันจัดการนู่นจัดการนี่สิ่งที่ประยุทธ์ทำได้ก็คือจัดการกับรถตู้วินมอเตอร์ไซค์นะครับเรื่องตลาดแผงลอยต่างๆหวยเถื่อน นะครับราคาลอตเตอรี่ นั่นแหละ ปัญญาของทหารมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเอาที่เห็น แต่นะปัญญาในการมองปัญหาเชิงมหภาคแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็มีความชอบธรรมในการที่จะแก้ปัญหาใช้ความร่วมมือระหว่างต่างประเทศในประเทศ มันไม่มีมันไม่ได้แล้วยิ่งมาเจอนะครับตัดตอนนะครับเรื่องทรัพย์ เรื่อง งบประมาณในการจะบริหารประเทศคือ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ยอมให้กู้ต่างชาติไม่ยอมนะให้ความสัมพันธ์ร่วมมือกันจะไปรับความช่วยเหลือจากจีนเองนะครับสหรัฐเองเขาก็พยายามจะกันกันอยู่ แล้วถ้ารับความช่วยเหลือจากจีนนั้นปัญหามันมีนะครับ จีนเนี่ยบอกตรงๆเลยใครที่สนับสนุนจีนเนี่ยให้ระวังให้ดีเพราะ จิตสำนึกของการรับผิดชอบต่อชาวโลกเรื่องสิทธิมนุษยชนและก็ระดับศีลธรรมจรรยาในเชิงที่ นะเข้าอกเข้าใจมนุษย์และจะช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย ยากนะครับแม้กระทั่งคนของเขาเนี่ยนโยบายเขาใช้กำปั้นเหล็กเนี่ย เห็นไหมครับ เขาใช้อาวุธใช้รถถังใช้กำลัง ต้องฆ่าคนตายเป็นล้านเขาเรื่องเล็กน้อย พลเมืองเขาเยอะ ปรากฏการณ์เทียนอันเหมือนแสดงให้เห็นแล้วว่าพลเมืองของเขานั้นเขาก็ไม่ได้มองเป็นนะ อะไรที่นะมีคุณค่ามากมายถ้าลุกขึ้นมาต่อต้านเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจัดการเด็ดขาด แล้วเขาจะมาเห็นดีเห็นงามนะมารักประเทศไทยรักคนไทยนะครับอย่าได้ฝันหวานไปเลย นโยบายจะสร้างรถไฟ ที่ความเร็วสูงที่ประเทศลาว นะไปพร้อมกับจะลงทุนให้ฟรีหมด แต่ว่าบอกว่าขอพื้นที่นะครับ ข้างๆสถานีรถไฟทั้งสองข้างเนี่ย กินพื้นที่ตลอดเส้นทางทั้งหมดทุกจากเหนือถึงใต้ ลาวเขาประเทศเขากระจิตริดนิดเดียวเนี่ยถามว่าเขาจะนะ เสียพื้นแดนตรงนั้นไปแล้วเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ย เขายอมได้หรือนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอม นะเลยเป็นที่มาแม้กระทั่งรัฐบาลคอมมิวนิสต์เองเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงประเทศชาติ แล้วนะรัฐบาลทหารไทยเนี่ยหวังจะไปพึ่งจีนก็ระวังให้ดีก็แล้วกันและพี่น้องเราต้องระวัง นะครับ ให้ทหารเหล่านี้เอาประเทศชาติไปต่อรอง เพื่อความอยู่รอดเพื่อการจัดการให้ประเทศชาติมันไปได้เนี่ยแล้วจะต้องไปขายชาติเนี่ยไอตัวขายชาติโดยจริงตัวจริงเนี่ยมันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเรื่องของการเชิดชูสถาบันกษัตริย์เนี่ยทำกันจนโอ้โหมากมายเหลือเกินนะทำนู่นทำนี่แล้วอ้างในหลวงตลอด แล้วยิ่งอ้างยิ่งเละครับ ยิ่งอ้างยิ่งเละ นะครับยิ่งลักษณ์ไปเนี่ยยุ่งเลยนะฮะถ้ายิ่งลักษณ์อยู่เนี่ยยังมีภาพของความถูกต้องชอบธรรมประชาชนบางส่วนที่เขายังรักยิ่งลักษณ์ก็อาจจะเผื่อหัวใจไว้ให้องค์ชายบ้างนะครับ อาจจะเผื่อไว้นะสำหรับว่ายังไงก็อย่าไปแตะเลยนะเอาไว้ก่อน นะครับแต่วันนี้ไม่มีใครต้องเกรงใจแล้วทักษิณ ชินวัตรหมดราคาแล้วในสายตาคนเสื้อแดงที่ที่รอคอยมานาน นะครับแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังฝากความหวังว่าเอากลับมาช่วยกันสินะครับท่านก็ได้รับผลประโยชน์เยอะแยะจากการตายของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็การที่ประชาชนฝากความหวังไว้หรือท่านไปเคยให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้เนี่ย มันก็เป็นผลผูกพันทางเรื่องทางกรรม นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสจะต้องสู้ท่านไม่สู้แล้วท่านยังหวังจะให้เขาปราณีอีกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มีโอกาสสู้แล้วไม่สู้แล้วก็คิดว่าเขาจะปราณีแล้ว ประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับเขาจะล้มศัตรูที่เขาล้มจริงๆเอาให้ตายจริงๆยึดทรัพย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคนที่เขาต้องการจะล้มอำนาจตระกูลชินวัตรหรือระบอบทักษิณเนี่ยเขาปักธงไว้ชัดเจน ต่อให้เจ้าไม่สั่งเนี่ยพวกนี้มันก็เต็มใจทำอยู่แล้วแต่ที่แน่ก็คือว่า ดูประวัติศาสตร์การกำจัดศัตรูตรงข้ามของ ฝั่งตรงข้ามของ นะราชวงศ์จักรีกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเข้าไปสู่อีรอบการยึดทรัพย์เอาให้เหี้ยนแล้วไม่มีโอกาสกลับเข้ามาได้เลยเขาไม่เชื่อใจใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยประยุทธ์เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่มีทั้งอำนาจมีทั้งโอกาสเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาจะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยนี่ไปต่อไม่ได้แล้วอย่างนี้เนี่ย ต้องจัดการประเทศให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆเออนี่ฝันนะครับแต่ว่าคนคนบาปเนี่ยจะจะดวงตาเห็นทำยากนะครับ เหมือนกับ คนที่ไปบวชอยู่ตอนนี้นะครับผมจะไม่พูดมากนะครับเพราะคน นะครับคนเขาพยายามจะอาจจะหนีร้อนไปพึ่งเย็นไปหลบพิษภัยทางการเมือง นะครับแต่บาปกรรมที่เขาทำไว้หนักหนาผ้าเหลือง คุ้มหัวไม่ได้นะครับ ผ้าเหลืองคุ้มหัวไม่ได้สึกออกมาแล้วก็จะเจอแต่เรื่องปัญหาทั้งหมด ก็แล้วการที่เข้าไปบวชนั้นเป็นการเอา นะครับสิ่งแปดเปื้อนไปสู่ศาสนา นะครับก็โชคดีที่มีพี่น้องอยากให้ผมพูดถึงเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อห้ามอื่นๆไม่มีปัญหานะครับได้หมดนะครับแต่มันมีข้อห้ามในเรื่องของ การไปต้องคดีความร้ายแรงนะครับ เป็นโจทย์ของบ้านของเมืองก็เห็นกันอยู่ครับ นะครับพฤติกรรมที่นะทางโลกนี่ยังไม่ตัดขาดนะครับยังไม่ใสบริสุทธิ์ยังมีเจ้าหนี้เจ้ากรรมนายเวรอยู่เนี่ยหนักๆเนี่ยเขาไม่รับบวชนะครับโดยเฉพาะยิ่งต้องคดีความ หนักหนาสาหัสถึงขนาดเป็นกบฏของชาติมีโทษประหารชีวิตเนี่ย เป็นราคีที่ไม่ควรจะเอาไปแปดเปื้อนเสื้อเหลืองนะครับแล้ว คนที่เป็น อุปทายกเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้องได้มีการตรวจสอบกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแต่สำหรับประเทศไทยนะหลวมมากในเชิงศาสนาก็ต้องไปปฏิวัติกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ไปนู่นละ นะพี่น้องอ่านข่าวจบแล้วเนี่ยนะผมยังไม่ได้ทันพูดถึงเลยนะครับก็คุยสัพเพเหระนะผมจะไม่เกินสามสิบนาที ประเด็นข่าวก็ไม่มีอะไรมากครับคสช.เร่งสร้างพิพิธภัณฑ์รเก้า พิพิธภัณฑ์เนี่ยคือที่เก็บของเก่า นะของที่อาจจะมีค่าหรือเคยมีค่าแต่ว่าไม่ใช้ไม่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน นะครับหรือหมดสมัยแล้ว นะครับก็สร้างพิพิธภัณฑ์รเก้า อนุมัติงบเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านขณะที่บ้านเมืองเนี่ยยุ่งยากเสียหายนะครับ ทางข้างหน้าเงินข้างหน้าแทบจะมีเงินที่จะบริหารประเทศนี่ลำบากขัดสน แต่แม่เอามาเลยอะอนุมัติงบให้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้าน ผ่านกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะสร้างพิพิธภัณฑ์รเก้านะ หรือพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เทิดพระเกียรติในหลวงใช้เนื้อที่เจ็ดสิบไร่ที่เทคโนธานีคลองห้าติดกับโครงการ นะครับ ก็ต้องไปถามอีกว่าเนื้อที่เจ็ดสิบไร่นะครับเป็นเนื้อที่ของใครซื้อที่ของใคร ปูนเปินต่างๆที่เอามาใช้ซื้อจากบริษัทไหน บริษัทไหนเป็นบริษัทรับประกัน นะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมว่าพี่น้องที่เคยฟังคลิปเกี่ยวกับ วิธีหากินของเจ้าก็จะรู้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องได้ทั้งชื่อเสียงด้วยแล้วก็ได้ทั้งเงินทองที่จะไหลเข้าไปใน กลุ่มก้อนที่ดำเนินการตรงนี้บริษัทที่รอรับผลประโยชน์นี่เป็นแค่โครงการเล็กๆแต่ว่าที่ผมยกขึ้นมานะครับเพราะว่านี่พี่น้องตัดข่าวมาจาก ไทยรัฐวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เลยนะ สดๆร้อนๆพี่น้องเขาทนไม่ได้นะครับบ้านเมืองกำลังย่ำแย่มันขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะเทิดทูนรอแปดนี่แสดงว่าคสช.รู้แล้วว่ารอเก้าจะต้องนะหมดอายุแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมการเอาไว้นะ เรื่องของคงไม่ใช่รอเก้าอย่างเดียวละอาจจะมีพระราชินีด้วยอะไรด้วยลูกหลานเนี่ยเข้าไป เพื่อจะให้ก็ดีครับกลายเป็นว่าต่อไปนี่สถาบันกษัตริย์หมดไปแล้วเนี่ยนะครับก็คนไทยก็จะได้มีที่ระลึก นี่เป็นลางร้ายเลยนะครับลางร้ายในการสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ย นะแปลว่าอะไรที่มันจะหมดจะเฮี้ยนจะต้องรักษาไว้ต้องเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรที่เก่า นะครับ เกินสภาพใช้งานปัจจุบันแล้วเป็นประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งเราเคยมีก็จะได้รับการจดจำคสช.คิดยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่า ผมก็มาชวนคิดชวนคุยเล่นๆในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับ ยี่สิบแปดนาทีสิบห้าวินาทีนะครับ จะไม่พยายามให้ยาวเกินไปวันนี้ก็คงจะนะครับอยู่ในแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไปคิดไปคุยกันต่อนะครับคสช.เนี่ยทำให้เจ้าดีขึ้นหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะช่วยนะสร้างที่ฝังหรือว่าวางหรือว่าเก็บ เจ้าราชวงศ์จักรีเนี่ยเข้ากรุกันแน่นะครับ พี่น้องคิดต่างได้นะครับผมไม่ได้ชี้แนะว่าจะต้องคิดเหมือนผมอย่างนั้นอย่างนี้แต่สำหรับประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้เศร้านะครับ ก็ แต่ว่านะครับในความมืดมิดในความเศร้านะครับ นะครับมันมักจะตามมาด้วยสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามคือความสว่างสดใสและก็ความนะ สุขเกษมเปรมปรีของมวลมหาประชาชนตัวจริงนะครับ ก็ถ้าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่นะครับไอ้สิ่งเลวร้ายที่มันร้ายมากๆจนเอาไว้ไม่ได้หัวฝีที่มันบวมเป่งนะครับสร้างหนองเต็มตัวเนี่ยเจ็บจนเกินเหตุ แล้วก็ใหญ่จนเกินที่หนังมันจะรับได้เนี่ย มันก็จะเกิดอาการนะครับฝีแตก เมื่ออาการเจ็บเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าฝีมันใกล้แตกนะครับมันปวดมากๆจนจะทนไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตก เมื่อฝีแตกแล้วก็จะได้เอาหัวฝีออกนะครับจัดการกันให้เรียบร้อยประเทศไทยจะได้เจริญรุ่นหน้าต่อไปนะครับเอาละครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะพี่น้องนะสวัสดีครับ